ถ้าเราทำงานไปวันๆเราจะเสียอะไรบ้างเหรอคะ
ทำงานไปวันๆมันเหมือนกับทำงานไปอย่างนั้นแหละทำงานไปเหมือนกับมันเป็นภาระหน้าที่ของเราคล้ายๆกับมาทำแล้วก็จบมาทำแล้วก็จบนะคำว่าไปวันๆใช่ไหมฮะมาทำ8โมงเช้าเลิก5โมงเย็นทำเข้ากะเข้าอะไรจบทำหน้าที่เราเสร็จจบแค่นั้นนี่คือทำงานไปวันๆว่าทำงานเพื่อแลกเงินแค่นั้นเองนะครับแต่สำคัญครับทำงานไปวันๆเนี่ยบางทีมันมีหลุมพรางอยู่ตรงนั้นฮะเราชินกับสิ่งที่เราทำทุกวันเราอยู่กับสิ่งที่เราทำงานทุกวันแต่งานอย่างที่บอกมันมีงานอื่นๆงานใหม่ๆงานที่มันเป็นงานที่มันต้อง challenge เราหรือท้าทายเราหรือเป็นงานที่อาจจะเป็นรูปแบบของโครงการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเพื่อต่อยอดของงานเราเกิดขึ้นถ้าเราทำงานไปวันๆครับเราไม่ได้มองตรงนั้นหรอกครับเรามองว่าทุกอย่างที่มันเข้ามานอกจากงานเรามันคือเป็นอุปสรรคทั้งหมดเราไม่ได้มองว่ามันเป็นโอกาสเราจะสูญเสียอะไรไปบ้างครับเราจะสูญเสียในเรื่องของการเรียนรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นเราจะสูญเสียในเรื่องของการพัฒนาตัวเองเกิดขึ้นเราจะสูญเสียในเรื่องของทักษะที่เราจะต้องได้ในเรื่องของงานพวกนี้เกิดขึ้นและเราจะสูญเสียเรื่องของวิธีคิดที่จะพัฒนาตัวเองหรือวิธีคิดที่จะจัดการกับทัศนคติในการมองงานพวกนี้มากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเราทำงานไปวันๆครับคุณอาจจะอยู่ในโซนที่เราเรียกว่า comfort zone นะ comfort zone คือโซนที่ฉันจะไม่เอาอะไรละฉันจะไม่พัฒนาอะไรละจะอยู่แค่นี้แหละและสิ่งสำคัญคือเมื่ออยู่ไปนานๆครับ comfort zone ครับอาจจะเกิดภาวะเรื่องของ burn out หรือภาวะหมดไฟในการทำงานได้ด้วยเหมือนกันนะครับ